มาวันนี้จะมาลองทำแซลมอนดองครั้งแรก แล้วก็ไม่เคยกินด้วย จะมาลองทำดู เห็นคนเขากินกัน อยากกินบ้าง วันนี้จะใช้เป็นชิโรดาชิ จะทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ เพราะว่ามีแค่พวกเครื่องปรุงญี่ปุ่น ชิโรดาชิก็จะใช้ไปประมาณสองช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็นชิโรดาชิแบบเข้มข้น เพราะฉะนั้นจะไม่ต้องใส่เยอะมาก ก็จะใส่เป็นสาเก สาเกหนึ่งช้อน สาเกนี่จะมีเกลืออยู่ด้วย มันจะออกเค็มๆนิดๆ แล้วก็ใส่น้ำตาล มันต้องออกหวานๆใช่ไหม หวานๆเค็มๆ ใส่น้ำตาลก็เกลี่ยๆให้มันเป็นหนึ่งช้อน ใส่ไปประมาณ น่าจะประมาณสองช้อน สองช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็จะมาคนให้มันแบบละลาย เพราะว่าจะไม่เอาไปตั้งไฟนะ จะ จะคนให้มันละลายเลย จะใช้เวลานิดหนึ่งในการคนให้มันละลาย นี่ก็เพิ่มน้ำตาลไปอีกช้อนหนึ่ง อันนี้เป็นช้อนที่สองใช่ไหม ใช่ ช้อนที่สอง เพราะว่ามันต้องหวาน ก็จะใส่น้ำตาลเยอะๆเลย แล้วก็คน คนให้ละลายเลย แล้วก็จะมาใส่เป็นโชยุ ไม่มีซีอิ๊วขาว ถ้าใช้ซีอิ๊วขาวน่าจะเหมือนของเมืองไทยเนาะ ใส่โชยุไปสองช้อน อันนี้ก็จะมาคนให้น้ำตาลละลาย ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ กว่าจะคนให้มันละ อันนี้แซลมอนที่ซื้อมา แซลมอนซื้อแบบหั่นมาแล้วอะ ลายสวยมากเลย แล้วมีแบบความแบบเงาอะของความมันอะ น่ากินมากแซลมอน ก็จะมาลองชิม คนน้ำตาลละลายแล้วก็จะมาลองชิมว่ามันพอได้หรือยัง รู้สึกว่ามันน่าจะหวานเกินไป จะเพิ่มโชยุไปอีกหนึ่งช้อน แล้วก็จะมาชิมอีกรอบหนึ่ง น่าจะโอเคแล้ว น่าจะรสชาตินี้แหละ คิดว่านะ ไม่เคยกินก็น่าจะรสนี้แหละ คนให้น้ำตาลละลายอีกนิดนึง แล้วก็จะเอาแซลมอนมาใส่ มันมีแบบน้ำจิ้มแบบสำเร็จรูปในการดองไหม ไม่รู้อ่ะ ที่ญี่ปุ่นน่าจะไม่มีขายอ่ะ ยังไม่เคยเห็นอ่ะ พวกร้านแบบเอเชีย เนี่ยดูแซลมอนน่ากินมากวันนี้ ปกติไม่ค่อยกินแซลมอนนะ แต่อันนี้น่ากินมาก แล้วก็เห็นคนกินแซลมอนดองเยอะมาก อยากกิน แล้วแซลมอนก็แพงอยู่เหมือนกันนะ ที่ญี่ปุ่นก็ขายแพงอยู่เหมือนกัน ก็จะมาเกลี่ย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 ให้มันไม่ซ้อนกันมาก แล้วน้ำดองจะได้ซึมเข้าไปได้ง่ายๆ มาเกลี่ยเกลี่ย แล้วก็จะมาใส่เป็นกระเทียมสับกับพริกแห้ง พริกแห้ง อยากใส่พริกสดแต่ว่าไม่มีพริกสดก็จะใส่เป็นพริกแห้งแทน พริกแห้งไม่เผ็ดอ่ะ กระเทียมนี่รู้สึกว่าน่าจะใส่น้อยเกินไป น่าจะใส่เข้าไปเยอะๆ มันน่าจะได้แบบหอมกว่านี้ จะได้อร่อย แล้วก็มาเกลี่ยกระเทียมกับพริกแห้งมันทั่วๆ กลิ่นจะได้แบบเข้าถึงทุก ทุกอันทุกชิ้น อันนี้น้ำดองทำออกมาแบบหวาน หวานนำ เค็มนิดๆ แล้วก็มีความแบบอูมามิของชิโรดาชิ ก็จะใส่เป็นงาขาวให้เพิ่มกลิ่น เพิ่มความหอมของงาขาวเข้าไป เป็นงาขาวคั่วของ ของญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่งา ไม่ใช่งาดำ ไม่ใช่งาดำที่เขาปอกเปลือกอะ มันจะเป็นงาขาวคั่ว แล้วก็ปิดฝา เอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ประมาณหนึ่งคืน ไม่ถึงหนึ่งคืนดิ ประมาณห้าชั่วโมงได้ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย มันจะแบบเหมือนกับที่เห็นตามคลิปอะ น่ากินมากเลยอะ น้ำดองมันซึมเข้าไปแล้วแบบน่ากินมาก มีจะที่บ้านมีสาหร่าย สาหร่ายแบบมีรสชาติอะ รสชาติหวานๆอะ สาหร่ายที่มีรสชาติหวานๆเค็มๆอะ แล้วก็มีข้าว กินกับข้าว เห็นแล้วน้ำลายไหลมาก อันนี้มาเห็นตอนนี้แบบ น่ากินไหม แล้วรสชาติอร่อยมาก อร่อยมากอะ เดี๋ยวมีเวลามาทำใหม่อีก